วิทยาลัยการอาชีพละงู ประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2540 ตั้งอยู่เลขที่ 43 หมู่ 14 ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล มีเนื้อที่รวม 100 ไร่ ภายใต้การบริหารงานโดย นายสะเทือน สรรพจักร ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพละงู มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้นจำนวน 75 คน และมีนักเรียนนักศึกษา ณ ปัจจุบันจำนวน 931 คน วิทยาลัยการอาชีพละงู มีการจัดการเรียนการสอนสองหลักสูตรประกอบด้วย หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ดังนี้ แผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ แผนกวิชาการบัญชี แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แผนกวิชาการท่องเที่ยว และแผนกวิชาการโรงแรม วิทยาลัยมุ่งผลิตและพัฒนากำลังคนสายอาชีพ ให้เป็นกำลังคนอาชีวศึกษาที่มีคุณภาพและสมรรถนะสูง สอดคล้องกับการพัฒนาประเทศ โดยเปิดหลักสูตรและสาขาวิชาที่เหมาะสมตรงตามบริบทอาชีพและเศรษฐกิจของท้องถิ่น เพื่อให้ผู้เรียนจบแล้วมีงานทำตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต วิทยาลัยการอาชีพละงู ได้นำนโยบายการพัฒนาอาชีวศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สู่การปฏิบัติขับเคลื่อน 8 วาระงาน 8 Agenda ดังนี้ 1. ส่งเสริมการเรียนรู้อาชีวศึกษาทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มุ่งสู่สังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต วิทยาลัยมีห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ LC e-Library ที่ทันสมัย มีความสะดวก เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ทุกที่ทุกเวลา สามารถศึกษาค้นคว้าผ่านอีบุ๊กที่เป็นคลังความรู้มากกว่า 3,000 เล่ม มีอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ครุภัณฑ์ วัสดุฝึก สิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วน อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน เพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้เรียน ใช้ทำกิจกรรมได้อย่างเหมาะสมเพียงพอ มีภูมิทัศน์สวยงาม ร่มรื่น สะดวกสบาย สอดคล้องกับการพัฒนาสถานศึกษาภายใต้ผลงานวิจัยเรื่อง การบริหารสภาพแวดล้อมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยนายสะเทือน สรรพจักร ผู้อำนวยการวิทยาลัย มาขับเคลื่อนสู่การออกแบบนวัตกรรม รีสอร์ททางการศึกษา ซึ่งเป็นการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ที่เอื้อให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง เสริมสร้างให้เป็นสถานศึกษาแห่งความสุขและความปลอดภัย Safety Center 2. พัฒนาทักษะวิชาชีพเพื่อลดภาระของผู้เรียนและผู้ปกครอง Skill Certificate วิทยาลัยได้มีการเปิดหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น และหลักสูตร Upskills Reskills เพื่อเป็นเครื่องมือในการช่วยผู้เรียนและประชาชนทั่วไป ลดรายจ่ายในครัวเรือน และสร้างเป็นอาชีพเสริมได้ ซึ่งรายวิชาที่เปิดสอนมีความหลากหลาย ตรงตามความต้องการของท้องถิ่น ส่งผลให้มีผู้สนใจเข้าร่วมอบรมเป็นจำนวนมาก เพิ่มขึ้นทุกปี อาทิเช่น หลักสูตรการซ่อมเรือสปีดโบ๊ท หลักสูตรการขับรถขุดมืออาชีพ และหลักสูตรควบคุมเครื่องบินจำลองด้วยวิทยุบังคับเพื่อการเกษตร เป็นต้น นักเรียนนักศึกษาต้องมีทักษะการเป็นผู้ประกอบการ Entrepreneur มีความรู้ทางด้านการเงิน การทำบัญชีและการออมเงิน นำผลผลิตเชิงนวัตกรรมที่คิดค้นไปผลิตและจำหน่ายได้จริง ผ่านโครงการศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการ และโครงการหารายได้ระหว่างเรียน ธุรกิจละงูไอคาเฟ่ ธุรกิจละงูมาร์เก็ต ส่งเสริมการหารายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ตามวิสัยทัศน์การบริหารสถานศึกษา อาชีวะเรียนแล้วรวย 3. ยกระดับคุณภาพการจัดการอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง วิทยาลัยได้ขยายและยกระดับอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี The VE for All ให้ความสำคัญในการร่วมมืออย่างใกล้ชิด ระหว่างสถานศึกษาและสถานประกอบการอย่างเข้มข้น โดยวิทยาลัยได้จัดการศึกษาระบบทวิภาคีทุกแผนกวิชาในระดับ ปวส ครบ 100% ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้ทักษะและเชื่อมโยงองค์ความรู้ ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านการทำโครงงาน Project Based Learning ให้ผู้เรียนเป็นนวัตกรเพื่อสร้างนวัตกรรม โดยในปีการศึกษาที่ผ่านมา วิทยาลัยได้ส่งประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ในระดับอาชีวศึกษาจังหวัดจำนวน 17 ชิ้น 4. พัฒนาระบบการเทียบระดับการศึกษา และคลังหน่วยกิตอาชีวศึกษา Credit Bank วิทยาลัยได้มีการยกระดับคุณภาพหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย เพื่อตอบโจทย์การศึกษาแห่งโลกอนาคต ขยายโอกาส และเปิดกว้างสำหรับทุกคนในด้านวิชาชีพ ตอบสนองความต้องการของชุมชนและตลาดแรงงาน โดยในปีการศึกษา 2564 มีการเปิดแผนกวิชาและสาขางานใหม่ได้แก่ แผนกวิชาการโรงแรม สาขางานจักรยานยนต์ และจักรยานยนต์ไฟฟ้า และในปีการศึกษา 2566 อยู่ระหว่างการขออนุมัติเพิ่มหลักสูตร สาขางานโลจิสติกส์ และสาขางานเทคโนโลยีงานเชื่อมโครงสร้างโลหะ ซึ่งหลักสูตรที่เปิดสอนเป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา หรือมาตรฐานองค์กรวิชาชีพ วิทยาลัยได้รับการรับรองให้เป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ จากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสตูล ทุกสาขาที่มีการจัดการเรียนการสอนทำให้ผู้เรียนสามารถเข้ารับการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ส่งผลให้ได้รับโอกาสในการทำงาน และได้รับค่าจ้างในอัตราที่สูงขึ้น 5. พัฒนาทักษะทางภาษาเพื่อการศึกษาและทำงาน Language Skills คุณธรรมนำทักษะวิชาชีพ วิทยาลัยมุ่งมั่นพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพให้ผู้เรียนในทุกมิติ ให้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อยู่ร่วมกันแบบพหุวัฒนธรรม เน้นการยอมรับความแตกต่างทางศาสนาประเพณี และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของวิทยาลัยที่ว่า ซื่อสัตย์ สุจริต รับผิดชอบ มีวินัย ใจอาสา ผ่านการขับเคลื่อนดำเนินโครงการสถานศึกษาคุณธรรม สร้างคนดีให้กับบ้านเมือง ตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 และสืบสานต่อยอดตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ร่วมกันทำความดี ทำทุกคน ทำทั้งวิทยาลัย เก่ง ดี และมีความสุข วิทยาลัยได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาให้นักเรียนนักศึกษามีประสบการณ์ ทั้งในด้านวิชาการ วิชาชีพ มีทักษะด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ คิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาเป็น นำความรู้และเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้อย่างสร้างสรรค์ สามารถจบหลักสูตรได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด มีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมควบคู่ไปกับการเรียน การเรียนทำให้คนมีงานทำ กิจกรรมทำให้คนทำงานเป็น มีการจัดตั้งองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษา ได้รับรางวัลองค์การมาตรฐานดีเด่นระดับเหรียญทอง ย้อนหลัง 5 ปีซ้อน 6. สร้างช่างชุมชน เพื่อให้ประชาชนมีอาชีพเสริม 1 วิทยาลัย 1 ศูนย์ช่างชุมชน มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากทุกภาคส่วนมาพัฒนาสถานศึกษา ทั้งด้านวิชาการ ด้านการดำเนินกิจกรรม การระดมทรัพยากร และประกาศเจตนารมณ์เป็นวิทยาลัยของชุมชน มีคณะกรรมการวิทยาลัย ชมรมผู้ปกครองและครู ชมรมศิษย์เก่า และเครือข่ายอาชีวศึกษาตำบล เพื่อร่วมกันบริหารจัดการสถานศึกษาในทุกๆด้าน วิทยาลัยมีการบริการวิชาชีพออกสู่ชุมชน เช่น โครงการอาชีวะอาสา โครงการ Fix It Center โครงการสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น โครงการห้องเรียนอาชีพในสถานศึกษาระดับมัธยม และยังมีศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพทุ่งหว้า สร้างโอกาสให้กับผู้เรียนที่อยู่ห่างไกล ได้ศึกษาและฝึกวิชาชีพ ตลอดจนส่งเสริมกลุ่มอาชีพให้กับชาวบ้าน เพื่อลดปัญหาความยากจน และวิทยาลัยยังเป็นแหล่งวิทยาการในการให้ความรู้ เป็นพื้นที่ต้นแบบทางการศึกษา เพื่อให้หน่วยงานภายนอกเข้ามาศึกษาดูงาน จากผลการดำเนินงาน ส่งผลให้วิทยาลัยได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษา และความร่วมมือในด้านอื่น ๆ จากชุมชน หน่วยงานภายนอกอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง 7. เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารบุคคลและการบริหารจัดการ ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถในด้านวิชาการ และการบริหารจัดการสถานศึกษา มีภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และมุ่งมั่นนำวิสัยทัศน์สู่การปฏิบัติ เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม ขับเคลื่อนด้วยกลไกการบริหารงานคุณภาพ ภายใต้รูปแบบ LANGU โมเดล L Learning College องค์กรแห่งการเรียนรู้ สร้างสภาพแวดล้อมในวิทยาลัยให้น่าเรียนรู้ เป็นรีสอร์ททางการศึกษา เพื่อทำให้ผู้เรียนอยากมาเรียน และอยากอยู่ในวิทยาลัยทุกวัน เป็นวิทยาลัยแห่งความสุขและปลอดภัย A Attitude การมีทัศนคติที่ดี การสร้างทัศนคติเชิงบวกให้เกิดขึ้นกับทุกคนในองค์กร ให้มีความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดศรัทธาเพื่อผลสำเร็จของงาน พร้อมที่จะฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นไปด้วยกัน N Next Skills เน้นทักษะการเรียนรู้แห่งอนาคต เน้นให้ผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์ Hands on ลงมือทำปฏิบัติจริง ฝึกทักษะฝีมือและการให้บริการ ควบคู่กับความดี Heart on เปิดใจ มีจิตอาสา รู้หน้าที่ของตนเองไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน G Good Governance การบริหารตามหลักธรรมาภิบาล เป็นการบริหารโดยใช้หลักคุณงามความดี เป็นนกลไกในการควบคุมติดตามและตรวจสอบ ขับเคลื่อนภายใต้ความร่วมมือของบุคลากรทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้วยการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง U Unity เอกภาพความเป็นหนึ่งเดียว โดยการสร้างทีมวกละงู One Team คือทีมของวิทยาลัยการอาชีพละงู ที่พร้อมร่วมมือเพื่อไปสู่ความสำเร็จ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมนำ ร่วมตัดสินใจ 8. เสริมสร้างภาพลักษณ์อาชีวศึกษายุคใหม่ วิทยาลัยมีผลงานทางวิชาการ วิชาชีพ และผลงานวิจัยของผู้บริหาร ครู นักเรียนนักศึกษา ได้รับการเผยแพร่และเกิดประโยชน์ในวงกว้าง มีผู้สำเร็จการศึกษาจบแล้วมีงานทำภายใน 1 ปี ได้ปฏิบัติงานในระดับหัวหน้างาน เป็นเจ้าของกิจการ และสถานประกอบการมีความพึงพอใจ ศิษย์เก่าที่สำเร็จการศึกษา ได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ในวิทยาลัยแห่งนี้เป็นจำนวนมาก สร้างต้นแบบรุ่นพี่อาชีวะ Senior Idol อีกทั้งวิทยาลัยได้นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศดิจิทัลเข้ามาบริหารจัดการ มีการใช้และจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบทันสมัย และพัฒนาให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของยุค Digital Transformation มีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรม และผลการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาที่รวดเร็วเป็นปัจจุบัน ตรงประเด็นจากหลากหลายช่องทาง จากผลการดำเนินงานอย่างเข้มแข็งและทุ่มเท ส่งผลให้สถานศึกษามีการบริหารจัดการ ที่สามารถยกระดับคุณภาพมาตรฐานการจัดการศึกษาสู่ระดับสากล สถานศึกษามีภาพลักษณ์ที่ดี ผู้สอนมีความเป็นเลิศ สามารถผลิตผู้เรียนที่มีคุณภาพตรงตามสาขาจำนวนผู้เรียนเพิ่มมากขึ้นทุกปี ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่น และได้รับการยอมรับจากสังคม มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ได้รับรางวัลมากมายอาทิเช่น 1. กระทรวงศึกษาธิการมอบเกียรติบัตรรางวัลชมเชยในการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับอาชีวศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2565 2. ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาคุณธรรมอาชีวศึกษาต้นแบบ และได้รับคัดเลือกเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการพัฒนาคุณธรรม เป็นอาชีวศึกษาหนึ่งเดียวในภาคใต้ เป็น1ใน 16 ของสถานศึกษาทั้งประเทศ โดยมีการนิเทศติดตามอย่างใกล้ชิดจากมูลนิธิยุวพัฒน์ 3. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งองค์การมาตรฐานดีเด่นระดับภาค 4 ปีซ้อน และในปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลชนะเลิศองค์การมาตรฐานดีเด่นระดับเหรียญทอง ระดับภาคใต้ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 องค์การมาตรฐานดีเด่นระดับเหรียญทอง สถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับชาติ 4. การแข่งขันทักษะวิชาชีพและทักษะพื้นฐาน เป็นตัวแทนอาชีวศึกษาจังหวัดสตูล เข้าร่วมแข่งขันระดับภาคใต้จำนวน 15 รายการ 5. สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน รับรองว่าผ่านการประกันคุณภาพภายนอก ด้านอาชีวศึกษา และระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม
ได้รับรางวัลชนะเลิศสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับอาชีวศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ และในปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลชนะเลิศองค์การมาตรฐานดีเด่นระดับเหรียญทอง ระดับภาคใต้ และรางวัลชนะเลิศองค์การมาตรฐานดีเด่นระดับชาติ สถานศึกษาขนาดเล็ก ปีการศึกษา 2567
6. การเพิ่มปริมาณผู้เรียน จากการจัดการศึกษาที่ได้คุณภาพ มีการส่งเสริมภาพลักษณ์ของวิทยาลัยให้น่าเชื่อถือ ทำให้ผู้ปกครองเกิดความไว้วางใจ ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาต่อ มีจำนวนผู้เรียนเพิ่มมากขึ้นทุกปี และพวกเราครอบครัววิทยาลัยการอาชีพละงูยังคงมุ่งมั่นทำงานหนักอย่างต่อเนื่องต่อไป เพราะเราเชื่อว่าผู้เรียนจะมีคุณภาพ ชุมชนได้ประโยชน์ วิทยาลัยเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามปรัชญาวิทยาลัยที่ว่า วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม นำสังคม